ให้พ่อบวชไอ้เนี่ยพ่อบวช บวชเพื่อทดแทนในพระคุณกูลูกล่ะ พ่อเป็นพ่อต้องบวชทดแทนพระคุณลูกมันต้องรู้วันมั้ง เป็นบวชนะที่อาจารย์ บวชไรอะลูกมันบวชไม่ได้ไม่ไหนโคมนี้ มันคนบวชทิ้งแล้วที่ข้ามาเตียวหนังมันเตียวเล่ข้าไปออกนกหน่อย ที่ข้าจะอยู่กันน่าเล่กันละ ใส่เสื้อใส่ไหนนั่งเสื้อได้ใส่เดียว ใส่เสื้อใส่เดียวใส่กางเกงใส่กระโปรงสั้นแล้วมากินข้าวไว้กู หาย เป็นปลามันต้องหยุบนอป่องนอจุรุนจนได้แล้วหยุบนอ แต่รุ่นกูมันยังป่องนอเลย ป่องนอลุงวนขึ้นมาแล้วนอ รำคาญนักนะ มึงมาเป็นโยในวัดนี้เป็นเด็กวัดเบลอไปถ้าแต่เด่นในวัดนุ่นนี่อย่างนี้ใจดีว่าตู้ลุย ไอ้นี่ไม่ก้าวเหลือง ไล่ทิ้งกันแต่ฉันไม่อยากแรงกับตนกับกูจะอยากอีแรกกูเกลียดอยู่กันเลยนี่ ทำปวดได้ใจเตรียมได้เป็นเจ้าอารวาส เฮ้ยกูไม่ได้ชอบ ในกูพอได้ไรต้นไม้จะแจงแม่เจ้ากู เกิดมาเป็นปลวกอยู่ลูก กูแจงแม่เต้ามึงเกิดมาเป็นปลวกเปิดเอ้ยจนจำได้ไหมวันจะจนไปตรวจสอบแม่เต้าจนว่าอยู่มือจัดหน้าจันเลย เดี๋ยวไปรู้ว่าเป็นปลวกก็มาจันเลยอยู่ล่ะ ไปได้ถ้าปลวกไม่ปลวก กู ยาชีดหมดมาชีดก็เจ้ากลัวแม่เต้าไม่จะอยู่ไหน จันเลยไม่น่ากันแล้ว มันแลกไอ้บ้าอยู่ปะนั้นแต่เราไม่ไกลคบ เด็กขึ้นเพื่อได้เตือนพอกันในนางเอกในกุดว่า จังก็เลวนะ เขามาเตียวเล่ปลื้อได้เรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีปลื้อนั่งญี่ปุ่นเรื่องนั้นดีตาย เรื่องไม่ดีก็ไม่อ้อเลย มันบาน แต่มันเล่ปลื้อไม่มีที่ดีอะนายจำแกพอดีเด็กวัยรุ่นมาจำน้ำคมไว้ครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำน้ำคมครับ เดี๋ยวมันไม่ใจเปิดเป็นมันทำปลื้อได้ผมเปิดได้ไง ถ้ามันบ้ากากากันนะ จะไปเปิดให้มันใจเอาเนี่ยเราเป็นลูกกันใจปอนปามาไปกันนึ ทีนี้แกไม่ให้ผมนอนแต่ผมไม่เปิดให้ฮันกลับเดี๋ยวถึงกว่าเปิดเสร็จแล้วนายจำกลับไปห้องผมนอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวใจไม่กลับไปห้องเดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคุณจันเลยเลย เฮ้ยเหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุด อาจารย์ไม่รู้ว่ากูไปยอบแล่อยู่ห้องคำเม็ดวัดแล้วแล้วทีเดียว ลอย ไม่ใจกูไปยอบแล่จูไม่ใจไปยอบแล่นั่งกูไปยอบแล่พฤติกรรมชั่วเร็วของโบจูว่าจูทำไร เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงพิษนะไอ้เกลือกูนี่ไอ้ไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่ แหลงกันไม่รู้เรื่อง อย่าเที่ยวแลทีหลังนะ หนังเอกในกุฏินะ พ่อก็ตั้งห้าม แลในโบสถ์ ทุบได้ตายเที่ยวเหลือ เรื่องของพระศาสนาก็แม่เที่ยวลบหลู่ จำไว้นะ ของพันนั้น ถ้าคิดอีแลอยู่เลย คิดอีเบลอเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหม พ่อไม่ชอบ รำคาญ บรรดาพวกลูกศิษย์นี่ไม่เข้าใจไหนสักที อ๋อ ในขณะสนทนา ไอ้วาสีกาเข้ามาไหว้อาจารย์ นมัสการเจ้าหลวงพ่อ เจริญพรลูก ดาวเรือง ในขณะสนทนาเดียวสีกาเข้ามาไหว้ พรวิไตไล่วัน นี่จอมขวัญกมลมอง ดูแลแม่เหลือชีวิตเพียงลำพัง กันวันน้องกราบหลวงตาจะเหลือที่จะเลย
อาจารย์เจ้าคะ
ไปปลื้ม